สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่วงรีวิวรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้อยก็มีรถมาแนะนำให้กับลูกค้านะคะเป็น อีโค่คาร์สุดยอดรถประหยัดน้ำมันกับคันนี้เลยนะคะเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะปี สองพันสิบหก นะคะภายนอกของน้องนะคะ สีรถนะคะเป็นสีขาวเนาะกระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นชั้นๆกลมดำนะคะโลโก้ Suzuki นะคะแล้วก็ไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นฮาโลเจนนะคะดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันเลยค่ะ ค่ะทางด้านข้างของเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะยางนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กนะคะสเปคยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะสเกิร์ตด้านข้างนะคะอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างกันสาดกันแมลงตรงรุ่นนะคะมือจับของเขาเป็นโครเมียมค่ะ ด้านท้ายนะคะคันนี้นะแต่งหล่อๆมาให้มีสเกิร์ตมาให้แบบนี้แล้วนะแล้วก็ไฟท้ายนะคะไฟเบรกดวงที่สามนะคะกระจกไล่ฝ้านะคะใช้งานได้ปกตินะคันนี้โลโก้ซูซูกินะคะทางด้านไฟท้ายนะโคมไฟดวงใหญ่นะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะแล้วก็เป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยค่ะ SUZUKI SWIFT คันนี้นะคะเป็นรถห้าประตูนะคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะอันนี้นะคะเบาะของเขาสามารถพับได้นะคะหกสิบ สี่สิบนะแล้วก็คันนี้นะคะ ไม่มียางอะไหล่นะคะแต่เป็นมีชุดปะลมยางฉุกเฉินมาให้แล้วนะคะรถรุ่นใหม่ๆนะคะจะเป็นแบบนี้หมดเลย สำหรับภายในของเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะกระจกของเขานะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเครื่องเล่นนะคะวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รองรับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะและที่สำคัญนะเลขไมล์คันนี้นะคะน้อยมากๆเลยเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโลนะคะคันนี้พลาดไม่ได้เลยปุ่ม push start ก็จะมีกุญแจ Immobilizer แบบนี้เลย ค่ะภายในห้องโดยสารของเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะข้างหลังตรงนี้นะจะมีเป็นที่รองแก้วนะคะเป็นที่เก็บของนะส่วนเบาะของเขานะคะเป็นเบาะผ้าค่ะสะอาดมากๆเลย ภายในห้องเครื่องของเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะเชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะห้องเครื่องของเขานะคะ หมุดเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะสเปคเดิมโรงงานนะคะห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะฝากระโปรงนะคะเป็นแบบนี้เลยรุ่นนี้ยังไม่มีการลอยนะคะแต่ว่าสภาพยังใหม่เหมือนป้ายแดงเลยค่ะ สำหรับค่าตัวของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีได้ฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะสายด่วนหาอ้อยเลย ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สาม นะคะ แล้วก็ ไพสารีเจริญยนต์นะคะ มี สอง สาขานะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรี แล้วก็สาขาสองนะคะ อยู่เส้นหินกองวิหารแดงค่ะ อย่าลืมฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ